สวัสดีจ้าทุกคน แม่หมวยจะมาแนะนำวัดที่แม่หมวยไปมาแล้วชอบนะห้วยใหญ่พัทยานะคะ
วัดคะ
ปัก จี พี เอส มาได้เลยสำหรับใครที่ทำงานอยู่ที่ชลบุรีระยองนะคะที่ดวงตกหรือรู้สึกว่าไม่สบายใจมาที่นี่ได้เลยนะคะ
สำหรับใครคะ
มีหลายอย่างเลยค่ะมีการบังสกุลเป็นบังสกุลตายนะคะ
มีค่ะ
หากใครไม่สบายใจอีกก็ยังมีอาบน้ำมนต์ใครสายมูก็มีลงหน้าหน้าทองด้วยนะคะ
ส่วนด้วย
กับพระอาจารย์ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะ คนพัทยาเขาก็จะรู้กันนะคะ
นะ
ส่วนแม่หมวยก็ไม่เคยทำนะ มีปะปานะเคยลงหน้าหน้าทองไปสวยงามเลยนะคะ
ภายในวัดก็จะ
มีพญานาคหลายตระกูลเลย แม่หมวยก็จะชอบพญานาคสีขาวมากเลย จุดนี้ก็คือสวยมากหยุดนะคะ
ทุกๆวัน
ก็จะชวนปะปานัดไปหาวัดทำบุญไปสถานที่สวยๆ แล้วเราก็สบายใจนะคะไม่ได้เห็นผลเร็วมากนะคะ
การทำบุญอาจจะ
แต่ก็เป็นที่พึ่งทางใจเนาะ ความสบายใจของเรานะคะ ด้วยแรงศรัทธาศรัทธาบารมีเกิดจ้าสายมูที่วัดก็ยังมีท้าวเวสสุวรรณนะคะ
สำหรับสาย
แม่หมวยก็แอบเห็นคนมาแก้บนเยอะเลย สงสัยจะถูกหวยรวยเบอร์กันเยอะนะคะก็ปัก
หากใครจะมา
จี พี เอส มาได้เลยค่ะ วัดห้วยใหญ่พัทยานะคะ วันนี้ก็ได้ทำบุญหลายอย่างเลยก็จะเป็นปู่น้องซันเดย์กำลังทำบุญ
ภาพนี้
ซื้อที่ดินช่วยวัดนะคะ กับป๊าป๊านัดนะคะ เอาบุญมาฝากทุกคนค่ะ สวัสดีจ้า